สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราก็จะมาฝึก Shove it กับแผ่น Nickel board Nickel board คือแผ่นพลาสติกสเก็ตบอร์ดขนาด 27 นิ้ว ของยี่ห้อเพนนีนะครับ จุดวางเท้าสำหรับ Shove it วางเท้าหน้าหลังล้อหน้า ให้ส้นเท้าเลยแผ่นสเก็ตบอร์ดออกไป ส่วนเท้าหลังวางที่ท้ายแผ่น ให้ปลายเท้าเลยออกมาทางด้านหน้าเล็กน้อย จากนั้นให้เราย่อเข่า ลงน้ำหนักไปที่เท้าหลัง เอนตัวและกระโดดไปด้านหน้าเล็กน้อย ใช้เท้าหลังปัดท้ายแผ่น เท้าหน้าปัดไปด้านหน้าเล็กน้อย ให้สเก็ตบอร์ดหมุน 180 องศา และแผ่นสเก็ตบอร์ดจะขยับไปด้านหน้าเล็กน้อย ตอนลงให้ย่อเข่า การย่อเข่าก็จะช่วยเราในการทรงตัวได้ดีขึ้น สามารถฝึกอยู่กับที่ก่อนได้ การฝึกก็ให้เราฝึกทีละเท้านะครับ ขั้นแรกให้เราฝึกเท้าหลัง โดยการวางเท้าหลังที่ท้ายแผ่น ให้ปลายเท้าเลยแผ่นออกมา ใช้ปลายเท้าปัดแผ่นไปทางด้านหลัง 180 องศา การฝึกเท้าหน้า ให้เราขึ้นไปยืนบนสเก็ตบอร์ด เอนตัวและกระโดดไปด้านหน้าเล็กน้อย ใช้เท้าหลังปัดที่ท้ายแผ่น แล้วเอาลงมายันพื้นไว้ เท้าหน้าปัดไปด้านหน้าเล็กน้อย แล้วเหยียบลงบนแผ่นสเก็ตบอร์ด ให้ดูว่าสเก็ตบอร์ดหมุนอยู่ใต้เท้าหน้า หลังจากนั้นให้เราลองฝึก Shove it อยู่กับที่ดูนะครับ เมื่อฝึกได้แล้วก็ลองฝึกแบบเคลื่อนที่ เริ่มจากค่อยๆไหลช้าๆ เมื่อทำได้แล้วก็ค่อยๆเร็วขึ้นนะครับ แนะนำให้สวมเครื่องป้องกันระหว่างเล่นด้วยนะครับ และสุดท้าย Shove it ก็เป็นท่าที่ต้องใช้เวลาในการฝึกพอสมควร ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
คือมันร้องอ่ะกินไม่ได้วะ